สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เราจะมา ทำการล่อราก ไวโอลีนด่าง ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ทำเป็นแล้วก็ อย่าหัวเราะเรานะแล้วเรายังก็เป็น เราก็เพิ่งจะมาสาธิต ลงใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ได้ทำการล่อรากมาตลอดนะคะ ต้นสวยๆที่เพื่อนๆที่กำลังเห็นอยู่นี่ก็คือโตจากการล่อรากจากต้นแม่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้ดู ไวโอลีนที่โตจากการล่อรากกับไวโอลีนที่ โตจากการ ไวโอลีนโตจากการล่อรากเขาจะเจริญเติบโตไวมากเลยนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆพอดีกล้อง ขยับนิดนึง อันนี้โตจากการล่อรากก็คือต้นแม่เขาจะเป็นต้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราล่อรากมาจากต้นแม่เขาต้นนี้ ต้นแม่เขาก็จะมีใบแหว่งๆโทรมๆนิดนึงเพราะบางทีเวลาเขาด่างเยอะ เขาก็จะเป็นเหมือนไม้ด่างทั่วไปค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมีอาการไหม้ถ้าอุณหภูมิเขา มีบางวันที่ร้อนจนเกินไป ทีนี้เราจะมาดูไวโอลีนที่เราไม่ได้ล่อรากนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเราตัดไปแล้วก็ไปชำเลย ไปชำใส่มะพร้าวสับ ก็ใบเขาจะเป็นสภาพนี้นะคะเพื่อนๆใบเขาก็จะแบบ ใบเล็กแล้วก็ใบหงิกงอค่ะเพื่อนๆ ใบไม่สวยค่ะเพื่อนๆ แต่ลายก็สวยนะเพราะว่าแม่พันธุ์เขาสวยค่ะแม่พันธุ์เขาก็จะเป็นต้นนี้ แล้วนี้ก็เป็น ต้นลูกของต้นนี้นะคะเพื่อนๆที่เราทำการล่อราก แล้วเขาก็เจริญเติบโตดีมากเลยค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วมีอีกกระถางหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่เราไม่ได้เอาออกมาเป็นกระถางสีขาวนะคะเพื่อนๆเราเอามาออกมาเฉพาะต้นที่เราจะล่อรากนะคะเพื่อนๆต้นที่เขามีรากแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราจะทำการล่อรากได้ แต่กระถางสีขาวพอดีเราไม่ได้เอาออกมาเพราะว่า รากเขาไม่ได้มีแบบนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสาธิตการล่อรากไวโอลินด่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำนะคะเพื่อนๆ เราจะให้ดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ระหว่างล่อรากกับไม่ได้ล่อรากอันนี้ไม่ได้ล่อรากค่ะ ใบเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็การเจริญเติบโตเขาช้ามากอันนี้ทำ ประมาณ3 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆถึงจะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราล่อรากนะคะเพื่อนๆเหมือนกับว่าล่อรากแล้วเราก็ เหมือนตัดเตือนเขาอะค่ะเพื่อนๆแล้วเพื่อให้การตัดเตือนทำให้รากเขาติดกับกระถาง ที่เราเอามาล่อไวขึ้นนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นการเร่งรากเขาอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ล่อราก ไวโอลีนด่างให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา วัสดุที่เราใช้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น วัสดุที่เราใช้ก็จะเป็นมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็น ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำ เอาไว้ประมาณ3คืนนะคะเพื่อนๆมะพร้าวสับก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆแช่น้ำเอาไว้ประมาณ3คืนเราก็เอามาใช้ได้เลยเพราะว่า ให้เขาแบบเอาน้ำฝาดออกแล้วก็เพื่อให้เขาอมน้ำให้มะพร้าวสับมีความชื้นนะคะเพื่อนๆทำให้รากของไวโอลีนติดไวขึ้นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะ มาทำการเตรียม วัสดุปลูกกันนะคะเพื่อนๆวัสดุชำ แล้วก็ใช้มะพร้าวสับรองก้น แล้วส่วนบนนะคะเพื่อนๆเราก็จะใช้ มะพร้าวสับผสมกับ ขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้มี ส่วนโปร่ง เพื่อที่รากเขาจะได้จนใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆถ้าเราใช้ เฉพาะ มะพร้าวสับเฉยๆก็ได้นะคะเพื่อนๆใช้เฉพาะ มะขุยมะพร้าวเฉยๆก็ได้แต่ว่าขุยมะพร้าวเขาก็จะ มีความอมน้ำเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที รากของเขาก็ต้องการความโปร่งบ้างนิดๆนะคะเราก็เลยผสมมะพร้าวสับใส่เข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆเราก็จะทำการล่อราก3กระถางนะคะเพื่อนๆเราก็จะเตรียมวัสดุปลูก3กระถางไว้เลยนะคะเพื่อนๆ อันช่วงบนนี้เราก็จะผสมกับมะพร้าวสับนิดหน่อย เพื่อให้ ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับผสมกันแล้วก็จะทำให้เกิดความโปร่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็บีบเอาน้ำออกนิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้ลด จริงๆแล้วเวลาเรา ล่อรากไปเราก็จะสามารถที่จะรดน้ำไปได้อีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าทีนี้เราต้องการ ผสมวัสดุปลูกให้เสร็จก่อน แล้วก็ปลูกให้เสร็จก่อนเราถึงจะใช้วิธีการรดน้ำลงไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราจะมาทำการล่อรากนะคะเพื่อนๆเราจะล่อตั้งแต่ รากอันนี้เดี๋ยวหันกล้องแป๊บนึงนะคะขออนุญาตหันกล้องก่อน รากอันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นข้อชั้นล่างนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ทำการวางกระถางลงไป แล้วเราก็ได้เอา คือมะพร้าวสับเราก็ใส่ไว้เยอะอยู่แล้วเราก็เอามะพร้าวสับขึ้นแล้วก็เราก็ เอากบรากเขาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ กบรากอันนี้คือชั้นแรกนะคะเพื่อนๆ ที่เราทำการล่อราก ทีนี้เราจะทำการล่อราก ชั้นที่สองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ชั้นแรกก็คือถ้าเราล่อรากเราขีบออกไปก็จะได้ก้านนี้นะคะ เดี๋ยวหันกล้องนิดนึง ก็จะได้ก้านนี้ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือถ้าเราตัดออกไป ทีนี้พอข้างบน นี้เราก็ ถ้าเราจะเอาสองใบเราก็ล่อรากไปเลยสองชั้นนะคะเพื่อนอันนี้คือล่อสองชั้น หันกล้องก่อน นี่เราก็ทำการล่อสองชั้น ทีนี้พอ ชั้นที่สองนะคะเพื่อนๆ กระถางที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ใหญ่เกินไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าชั้นที่สองเราจะใช้กระถางที่เล็กลงนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ทำใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆชั้นที่สองเราก็จะวางไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตหันกล้องแป๊บนึงนะคะ เราก็จะวางไว้แบบนี้แล้วก็ เราก็จะวางไม่ให้โดนรากข้างล่างเขานะคะเพื่อนๆชั้นที่สองเราก็จะทำการล่อรากแบบนี้ เราก็เอารากชั้นที่สองใส่ไปเลย ใส่ไปในกระถางที่เราเตรียมมาล่อค่ะ อย่างนี้นะคะเพื่อนแล้วเราก็ ใช้กบ นะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำการล่อรากไว้แบบนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเรายังไม่ได้ทำการตัดเตือนนะคะเพื่อนๆพอให้รากเขาเดินดีแล้วเราก็จะมาตัดเตือนอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อให้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้คือ เป็นรากชั้นบนเขานะคะอันนี้เป็นไม้ยอดนะคะเพื่อนๆพอถ้ารากตรงชั้นตรงนี้ขึ้น เดินดีแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ยอดนะคะเพื่อนๆไม้ยอดนี่จะเป็นไม้ที่โตไวมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำการล่อรากแล้วรากเขาเดินดีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้ข้อนะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้เราตอนแรกเราล่อแค่ข้อเดียว ทีนี้เรามาดูแล้วถ้าได้ข้อเดียวเราก็ได้แค่ ใบเดียวนะคะ เพื่อนก็คือได้ใบนี้ แล้วทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนใจละมาทำการล่อรากใบที่สองก็คือ กระถางนี้ก็จะได้ใบคู่ไปนะคะเพื่อนๆเวลาเราตัด เราก็จะตัด ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆตัดช่วงนี้ นิดนึง แล้วก็มาตัดตรงข้อบนนี้นะคะเพื่อนๆข้อบนนี้ก็จะได้เป็น2ใบนี้ แล้วเราก็เอาไปลงกระถางปลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไม้ยอดก็จะคือตอนนี้ก็จะคือเราจะได้2กระถาง อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้2ต้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นแม่นะคะเพื่อนๆที่เราจะทำการล่อรากแค่ ข้อเดียวนะคะเพื่อนๆ เราจะล่อรากแค่ไม้ยอดนะคะ คือก็จะเป็นไม้ยอด ทีนี้เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนกระถางก็จะพอดีเลย พอดีกับไม้ที่เราจะล่อรากนะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเราก็ทำการ เอามะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวที่เราได้ผสมเตรียมไว้ลงในเตรียมไว้ในกระถาง เอาขึ้นมาแล้วก็เอามากบราก ก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือวิธีการล่อรากไวโอลินด่างนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เวลาเราตัดไปขยายพันธุ์แล้วเขาจะไม่โทรมนะคะเพื่อนๆ เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตในกระถางใหม่ได้อย่างดีเลยค่ะ คือไม่เฉาอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใบสวยงาม ก็เราก็ได้ลองวิธีการที่ไม่ล่อรากนะคะเพื่อนๆ ก็เลยทำให้ เรามีข้อเปรียบเทียบว่าระหว่างล่อรากกับไม่ล่อรากเนี่ย ไวโอลินของเรา แบบที่ล่อรากจะสวยกว่านะคะเพื่อนๆ แบบไม่ล่อรากก็คือใช้เวลาการชำนานมากเลยนะคะเพื่อนๆกว่าเขาจะฟื้นตัวได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้เขาฟื้นตัวได้แล้วแต่ใบเขาก็ยังหงิกงอก็ยังไม่สวยเหมือนที่เราล่อรากนะคะเพื่อนๆทั้งๆที่ระยะเวลาการที่เรา ล่อรากกับไม่ล่อรากเราทำพร้อมกันค่ะเพื่อนๆต้นที่ล่อรากนี่คือดู สามารถล่อรากได้อีก2รอบได้แล้วอะค่ะ ต้นแม่พันธุ์ต้นนี้ก็คือสามารถขยายพันธุ์ต้นลูกได้ประมาณ3กระถางแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือวิธีการที่ เราคิดว่าดีที่สุดแล้วสำหรับการขยายพันธุ์ไวโอลีนด่างนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบ หรือ มีความคิดการแนะนำที่ดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถพูดคุยกันได้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับที่เวลาเราโพสต์อะไรไปแล้ว แบบที่เวลาเรามีปัญหาเพื่อนๆก็มาช่วยคอมเมนต์แก้ปัญหาให้เราแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ขอบคุณความมีน้ำใจของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆEP นี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ